กินข้าวมันไก่คุณผู้ชม กินข้าวมันไก่คุณจักรพันธ์ อ่าให้ดูจ้ะซื้อมาห้ากล่อง สองร้อยห้าสิบ อร่อยมาก ร้านนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย ข้างธนาคารกรุงไทยตรงใบหยกสองเนี่ย จากหน้าป้ายรถเมล์เข้ามาสามสิบเมตรนะ เป็นเป็นตึกแถวหนึ่งคูหา มีรถเข็นอยู่หน้าบ้าน ข้าวนี้อร่อยที่สุด ข้าวเขาอร่อยข้าวเขาเป็นเม็ด เนี่ย ตั้งแต่กินมา โรงแรมใหญ่ๆแบรนด์ใหญ่ๆไปกินมาหมดแล้วแม่หรอก แล้วน้ำจิ้มค่ะอร่อยเลยน้ำจิ้ม ในออนไลน์เมื่อคืน เป็นพวกเลว ทำคลิป fake news ใน TikTok ตำรวจต้องจัดการ ต้องจับเจ้าของ TikTok เลย คนทำข่าวเท็จไง fake news อ่ะ เต็มไปหมดแล้วก็โฆษณาเว็บพนันออนไลน์ เราไปตัดต่อภาพ ไปตัดต่อภาพ ตอนนี้ก็ อีซอ ออกมาประณาม แม่แนะนำเลยว่า แตงโมก็ไปกราบขอโทษ คุณประจักษ์ชัย ไปกราบขอโทษเขา คือเขาจะเมตตา ไปกราบขอโทษคุณประจักษ์ชัย แต่จริงๆอ่ะ โมเขาก็ กราบขอโทษแล้วในรายการหนึ่งในช่องสามอ่ะ โมเขาเป็นคนเก่ง เขานางเป็นดาวติ๊กต็อก มีคนอ่ะ ดูนางอ่ะต้องสี่สิบล้านอ่ะ สี่สิบล้านคนแล้วก็มีคนติดตามต้อง ห้าแสน นางเป็นคนเก่ง พอโมเมื่อวานนี้มาออก รายการช่องสามอ่ะปรากฏว่าคนก็กลับมาเห็นใจโมกัน แล้วก็ ทนายเจมส์ เขาถาม ในห้างประจักษ์ ในรายการเรื่องใหญ่รายวันอ่ะ ซึ่งคนก็เห็นด้วย บอกว่าอ่ะ คนที่ไปเจรจาเรียกเงินกับ เรียกเงินกับทาง ค่ายอ่ะ มันเป็นบอสอ่ะ แล้วนางได้ข่มขู่จริงหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีหลักฐานการข่มขู่ใช่ไหม เขายินยอมจ่ายเอง ทางค่ายโทรมาหาบอส แล้วนางก็ยื่นให้บอสคุย แล้วบอสจะยื่นให้นางคุยใช่ไหม คือนางอ่ะอายุมากกว่าบอสไง นางยี่สิบห้าบอสเพิ่งจะยี่สิบเอ็ด อายุมันต่างกันตั้งสี่ปีไง ได้บอสเนี่ยมันหน้าตาหล่อแล้วมันเต้นเก่ง มันเต้นเก่งคนดูชอบไงเวลาไปแสดงอยู่บนเวทีคนดูชอบมาก คนดูสนุก ความที่มันอายุน้อยมันใสๆด้วยไง มันยังเด็ก อายุมันน้อยวุฒิภาวะมันน้อย ถ้ามันทำตัวดีๆ ไปกราบขอโทษ มันก็ขอโทษอันนี้มันก็ขอโทษออกอะไรต่าง ให้มันไปกราบขอโทษ ไปว่าเขาไม่ได้หรอกบนเวทีการแสดงอย่างนั้นเนี่ย มันยังวัยรุ่นอยู่นะ เอาผู้หญิงอ่ะ ก็อายุไม่ได้ต่างกันเยอะต่างกันแค่ เจ็ดปี หกปี ต่างกับลำไยนะ แล้วก็ แล้วมันมันมีท่าอย่างนั้นน่ะ ที่บนการแสดง พอแสดงจบมันก็เกิดอารมณ์ทางเพศอ่ะ อย่าไปเอาเรื่องอะไรมันเข้าคุกเลยสงสารมัน เพราะว่าอายุมันน้อยแล้วมันขี้อวดไง มันจะไปอวด ว่ามันเก่งไง ในห้างก็ไม่ต้องไปดำเนินคดีไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้โมเพราะว่ามันก็กราบขอโทษแล้ว มันก็กราบขอโทษแล้ว กราบขอโทษในห้าง นายห้างเขาก็พูดถูก ศิลปินอ่ะเราจ้างเขามาแสดงอ่ะ เพราะเป็นศิลปินเนี่ย ในสังกัดของเราอ่ะเราจะไปห้ามให้เขาอ่ะรักกับใคร มีเซ็กกับใครห้ามเขาไม่ได้ มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาไง ไปยุ่งวุ่นวายกับเขาไม่ได้ จะไปรักกับใครจะไปมีเซ็กกับใครไปห้ามเขาไม่ได้หรอก เฉพาะเวลาทำงานแล้วมาทำงานให้เราอย่างดีที่สุด ทำงานให้อย่างดีที่สุดแล้วก็ไม่มีปัญหา คือทำงานให้ดีตรงต่อเวลา เพราะลำไยทำงานดี นางนิสัยดีนางตั้งใจทำงาน แล้วบอกว่าสงสารเนี่ยปุ้ยสงสารทำไม ลำไยเลิกกับมันน่ะ เผลอๆลำไยจะมีผัวเป็นอาเสี่ยหมื่นล้านเลี้ยงมาแต่งงานด้วย เป็นคุณนายหมื่นล้าน ฮะ บอกสงสารปุ้ยสงสารมันทำไมมันเป็นผู้ชาย มันเป็นผู้ชาย มันเป็นฝ่ายทิ้งเขาแล้วไปอยู่บ้านนอก มันก็ออกมารับแล้วไงว่าเป็นความผิดของมันเอง เธอคิดว่าจะให้ลำไยมาง้อไง แล้วผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยสันดานไม่ดี สมมติว่าคนนี้เป็นเมีย มันถือว่าเป็นลูกไก่ในกำมือ มันไม่สนใจมันไม่ให้ค่า มันไม่ทำกันบ้านไง อ่ะ ลำไยเขาเพิ่งจะอายุยี่สิบเจ็ดเขาก็มีอารมณ์จริงไหมอ่ะยี่สิบเจ็ดเอง ได้ผัวก็ไม่ทำกันบ้าน ผัวก็เอาแต่เล่นสนุก ผัวเอาแต่เล่นสนุกอ่ะ ไม่ทำกันบ้าน อ่ะนางอายุแค่ยี่สิบเจ็ด ไม่ให้ค่าไง มันถือว่าของตาย ของในมือไง ถ้าผัว ทำหน้าที่อันนี้ชามะนาว ชงชามะนาวกิน ถ้าผัวทำหน้าที่ใช่ไหม ทำหน้าที่มีหรือเมียจะไปอย่างนี้ไม่ทำหน้าที่ ก็วันนั้นอีโมมันไม่มาออก ช่องสาม ไม่ไปให้นักข่าวสัมภาษณ์มันก็ไม่เกิดเรื่องไง มันไม่ยอมไงมันไปให้สัมภาษณ์ไง มันไม่ไปพูดว่าโดนข่มขู่ไง ถ้าพูดคำนี้มันเป็นหมิ่นประมาทไง มันเป็นหมิ่นประมาท